สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้พบกับอู AueGoFoward แล้วครับ แล้วก็พี่โอนะครับ พี่โอจูเล็ก เอ้ยไม่ใช่ พี่โอจูใหญ่ เอ้ยไม่ใช่นะครับ เอางี้ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ จะมาคุยกันเรื่องของ Toyota Corolla Cross วันนี้มาส่งมอบนะครับ เป็นลูกค้ากิตติมศักดิ์มากๆ เพราะว่าเรารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ แล้วก็ห่างหายจากวงการไปนานเพราะมีลูกนะครับ ก็เลี้ยงลูกกันไปไม่ได้เจอกันเลยเกือบสิบปีเนาะพี่โอเนาะ
ครับผม
นะครับ วันนี้นะครับก็ได้มาส่งมอบถึงที่บ้านเลยกับเจ้า Corolla Cross นะครับ เป็นยี่ห้อโตโยต้านะครับ ซึ่งเป็นรถไฮบริดนะครับ เป็นลูกผสมที่ต้องบอกเลยว่าเครื่องยนต์และไฟฟ้าเนี่ยทำงานกันได้ประสานได้อย่างลงตัวแล้วขับโคตรสนุกเลยนะครับ วันนี้ขับมาถึงบ้านพี่โอนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาถามพี่โอกันว่า มีความรู้สึกยังไงบ้างกับรถคันนี้ แล้วก็คิดยังไงถึงซื้อคันนี้นะครับ ต้องถามพี่โอคำถามแรกก่อน ทำไมถึงซื้อ Toyota Cross ครับ
ก็ทีแรกก็ดูหลายๆยี่ห้อไว้นะครับแล้วตอนนี้กำลังจะมีลูกก็เลยซื้อเลือกดูรถครอบครัวนะครับที่เป็นเอส
อืม อ๋อ อืม
ยู วี ก็
อ่า
ดูแล้ว Toyota Cross มันตอบโจทย์หลายๆอย่างแล้วก็ออปชันนะครับเท่าที่ถามเพื่อนมาก็ออปชันป้ระมาณพวก
อืม โอ
Benz บี เอ็ม ได้เลยนะครับเป็นพวก
อืมจริง อันนี้จริงครับ
นะครับระบบอัตโนมัติต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการนำทางนะครับ
อืม
Cruise Control Adaptive Cruise Control อะไรพวกนี้นะครับก็หาข้อมูลกันอยู่ประมาณ
อืม อ่า
อาทิตย์หนึ่งนะครับว่าเราจะ
โห
เลือกยี่ห้ออะไรดีใช่ครับ
ศึกษาเยอะนะเท่าที่ดูศึกษามาเยอะ
ใช่ครับก็เลยจบที่ Toyota Cross ใช่ครับ
Corolla Cross โอ้โห นี่นะครับ ก็เป็นหนึ่งอีกความคิดหนึ่งนะครับ ที่หลาย ๆ คนนะตอนนี้ผมก็เชื่อว่ากำลังมองรถที่เป็น เอส ยู วี segment ที่นั่งได้
ใช่
สี่ห้า คนแบบสบาย ๆ นะครับ แล้วก็ใส่ของด้านหลังได้เยอะซึ่งก็เหมือนกับว่าเราเวลาเรามีลูกสักคนนะฮะหรือลูก
ใช่
สอง คนเนี่ยผมว่ารถแบบนี้ตอนนี้เป็นที่ต้องการของประเทศมาก ๆ เพราะว่ารถช่วงนี้คนหากันเยอะมากนะครับณวันนี้เนี่ยก็เมื่อกี้รอกันนะพี่โอนะสามเดือน สี่ เดือนไม่ได้รถกันเลยคือรอนานมาก
ใช่
แล้วตอนนี้พี่โอได้รถภายในแบบโอ้โหไม่ถึง สามสิบ วันเลยมั้ง คือถือว่าเร็วมากๆนะครับ แต่งก็แป๊บเดียวไม่นานแล้วก็ได้มาส่ง เพราะว่าลูกค้าเริ่มซื้อทยอยไปหมดแล้วพี่โอถือว่าโชคดี
ใช่
มาซื้อช่วงที่เขาได้รถกันไปบ้างแล้วเนี่ยโชคดีมากๆ แล้วก็อยากจะถามว่าแล้วพี่โอนี่คือเอ่อคิดว่ารถ Toyota Cross เนี่ยเอ่อมันมันมีข้อดีอะไรบ้างกับพี่โอที่จะใช้ในชีวิตเนี่ยครับ
ก็ก็
ครับ
มีปกติก็เลี้ยงน้องหมาอยู่แล้วสี่ตัวนะครับ
อ๋อมีน้องหมาด้วยครับ
แล้วก็มีของเยอะนะครับไหนจะมีลูกอีกนะครับนะครับเป็นรถครอบครัวนะครับในอนาคตเราก็สามารถพาครอบครัวไปเที่ยวนะครับ
อืม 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 โอเค
โดยรถอเนกประสงค์ตรงนี้ เอส ยูวี
อื
ตรงนี้นะครับเราก็สามารถพาไปได้ทุกที่นะครับแล้วมีระบบ safety นะครับศึกษาอย่างดีเลยว่าเฮ้ยมันมีระบบ
ม อืม อ่า
safety อะไรบ้างนะครับก็จบตรงที่
ใช่ใช่
Toyota Cross นะครับก็ใช่ตัวท็อปด้วย
และตัวท็อปด้วย ทีแรกจะเอารองท็อปนะครับ
ใช่ครับ
แต่ทีนี้อยู่ดีไปไปมาๆเอ๊ะคำนวณค่างวดมันต่างกันไม่มาก
ใช่ใช่
แต่ได้ออปชั่นเข้ามาเพิ่มอีกเยอะแยะเลยก็เลยเป็น
ใช่ครับ เป็นความ safety ทั้งหลาย
ได้ตัวท็อปไปเลยเนาะ
ใช่ครับ
โอ้โห นี่แหละพี่โอเขาก็คิดว่ามันเข้ากับคำนิยามของตัวรถรุ่นนี้มากๆนะครับ ที่ในโฆษณาเอาคำว่า a new journey ก็คือเหมือนเป็นการเดินทางครั้งใหม่ พี่โอเขาจะเอารถคันนี้ไปเป็นการเดินทางกับในชีวิตครอบครัวครั้งใหม่นะครับ ก็ลองดูนะครับ ท่านไหนที่สนใจรถเนาะพี่โอก็บอกหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
น่าสนใจไหมคันนี้ถ้าจะซื้อถ้าคิดจะซื้อ
คันนี้น่าสนใจมากนะครับเพราะว่า
อืม
มีระบบ safety ที่ดีนะครับการ
อืม
เดินทางหรือว่าระบบ
ครับ
โช้คข้างหลังนะครับก็เป็น
อืม
torsion beam นะครับหาข้อมูลกันรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นรถที่ดีนะครับดีในระดับหนึ่งเลยเพราะว่าในระดับคลาสเดียวกันเนี่ยตัวนี้น่าจะดีที่สุดแล้วนะครับ
อืม ใช่ ต้อง ถูกต้องเป็น torsion beam ที่เป็นตัว C เสริมให้พี่โอนิดนึงเป็นตัว C ที่มันปรับเรื่องของการซับแรงสะแทกหรือการนั่งเนี่ยนุ่มนวลด้วยนะ
ใช่ ครับผม
แล้วก็รับน้ำหนักได้เยอะมากด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเขาเรียกว่ามันความคงทนจะสูงมากด้วยอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เอ่อแล้วก็ตัวรถตัวนี้นะครับมีซันรูฟด้วยสำหรับตัวท็อปนะครับเผื่อใครอยากไปเดินทางเนาะแล้วก็แบบอยากดูmoonroof
ใช่ครับ
อะไรเงี้ยเปิดหน้าต่างดูระหว่างขับเห็นดาวนะครับไปกับแฟนก็ไปนอนดูกับแฟนนะครับในป่าสองคนได้เลย
ใช่ ใช่
นะครับระวังเสือขย้ำแค่นั้นเอง
<laughs>
<laughs> โอเคนะครับก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับกับตัว Corolla Cross ก็อยากให้ทุกคนที่กำลังตัดสินใจกำลังมองอยู่นะครับในโลกโซเชียลนะครับขอบคุณที่ติดตามผมกันมาเยอะแล้วก็เผื่ออยากได้รถนะครับเดี๋ยวจัดสวยๆอย่างนี้ให้เลยพี่โอเขาแต่งนะครับก็จะมีขอบตัวเห็นไหมสีขอบนะครับไฮบริดสวยมากๆเลย อันนี้เป็นรอบคันนะครับ เดี๋ยวผมจะลงรูปไว้ใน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 วิดีโอแล้วกัน แล้วก็ลองดูนะครับ ก็วันนี้เนาะเดี๋ยวเราลากันไปเลยเดี๋ยวจะต้องไปส่งมอบรถกับพี่โอต่อนะครับโอเควันนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับ
ครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ
AueGoFoward คลิปหน้า
เย้
เย้